สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับรายการครูแว่นTechnofarmกันอีกแล้วนะครับ ฟาร์มรู้ดีๆในทุกๆวัน ฟังรายการผมแล้วก็ ทำสวนทำไร่ไปด้วยกัน มีไร่ด้วยนะ <laughs> สวนอย่างเดียว ทำสวนไปด้วยกัน ปลูกผักไปด้วยกันนะครับ <coughs> ยืนยันว่าผมจะปลูกพืชบนโลกใบนี้ วันละต้นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอมาเพื่อเป็นการยืนยันนะฮะ โอเคไหม อ่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดี เราจะมาคุยกันเรื่อง ผัก Hydroponics แล้วกัน พืชที่ปลูกในน้ำนะครับ ทีนี้มันก็จะถ้าเราจะไป search ดูมันก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยวิธีแนะนำปลูกผัก Hydroponics นะครับ ว่าพืชชนิดไหนบ้างใช้ปลูกได้ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสลัดนะเนาะที่เราดูดูกันนะเป็นสลัดพืชที่มันเป็นใบ นะครับ แล้วก็เก็บมาดูแลรักษาเลี้ยงด้วยน้ำจะวิธีอะไรก็ตามแต่ไป นะครับ ดูรายการผมก็จะแนะนำวิธีไปเรื่อยๆนะฮะทำนะทำนั่นทำนี่ช่วง part ที่สามสิบขึ้นมาเนี่ย จะมาเน้นปฏิบัติเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราทำต้นกล้าไว้แล้วต้นกล้ามันก็เริ่มโตขึ้นมาบ้างนะครับทำซ่อมทำอะไรบ้าง ไม่ใช่มันจะไม่ตายนะเพื่อน ตายบ้างก็มีนะครับ แต่เราจะหาวิธีทำให้มันตายน้อยที่สุด คือเราต้องมีเวลาดูแลกับมันมากที่สุด แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราแม่งก็ต้องไปทำงานถูกไหม ปลูกผักนี่แม่งก็งานอดิเรก ก็ต้องดูแลความชื้นอุณหภูมิอะไรให้ดีเหมือนกันมันก็จะเฉาตายไปเอง หรือ น้ำเยอะเกินไปต้นมันก็เหี่ยว รากมันก็เน่าตายไปนั่นเองนะครับ แล้วไอ้ต้นที่แข็งแรงมีไหมมีอ่า ทีนี้ล่ะ คือกำลังนึก นึกหัวข้อเรื่องอยู่ นึกไม่ออกไง วันนี้เราจะมาชวนกันปลูกต้น บวบแล้วกัน เออ ผักบวบรู้จักไหม เอาไปทำ อะไรอะต้มจืดอะไรเงี้ย ก็เราปลูกจากต้นขึ้นมาเลยนะครับ เมล็ดพันธุ์ก็ไปซื้อ ทั่วๆไปครับที่เขามีขายกันแล้วก็มาเพาะมาปลูก อยากให้เพื่อนลองสังเกตว่า นี่ผมจะมาบอกวิธีนะว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าพืชอันเนี้ย มันปลูกในน้ำได้หรือไม่ได้ดีหรือไม่ดีนะครับ ผมก็เลย เอาบวบเนี่ยปลูกในดินนี่แหละ ปลูกในกระถางเพาะนี่แหละนะครับ ก็ปลูกไปปลูกไปปลูกไปเสร็จ พอมันเริ่มต้นเริ่มสูงรากก็เริ่มงอก พอรากมันรากมันอยู่ในดินเนาะพองอกงอกออกมา ผมทำไงดีอ่ะ ผมก็เอาไปใส่ในกระบะน้ำแล้วก็ใส่น้ำเอาไว้นะครับ โดยเป็นการที่ขี้เกียจรดน้ำต้นไม้นะครับ ใส่ไว้สักพักรากมันรากมันเดินเว้ยเฮ้ยรากมันเดินเดินเดินออกมาในน้ำเว้ยเฮ้ย งั้นก็แสดงว่า มึงอยู่ในน้ำได้นี่หว่าเพื่อน ใช่ไหม มีพืช หลายๆชนิดรากมันก็ไม่ได้เดินในน้ำมาได้อย่างนี้นะลองไปสังเกตดูครับ นี่ผมก็ทดลองดูนะครับแล้วผมก็หยิบมันขึ้นมาภาพมันหมุนไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆก็ดูตามมาฟังผมพากฟังผมเห่าไปเรื่อยๆรากมันเดินออกมาจากดินสู่น้ำอ่ะมันออกมาออกมาเรื่อยๆครับพอมันออกเอาเต็มแล้วสักพักที่มันเต็มเต็มไอ้กระบะข้างล่างแล้วว่า อ่ะถ้างั้นเราย้ายกันดีกว่านะครับวันนี้เราก็จะมาย้าย ต้นบวบนะ เข้าไปลงในระบบ Hydroponics Level หนึ่ง ดี ดับเบิลยู ซี Level หนึ่ง นะครับ ดี ดับเบิลยู ซี คืออะไรอ่ะเอาให้ดูแล้วนะครับ ดี ดับเบิลยู ซี Level หนึ่ง คือ มีแค่ สองกระบะ นะครับเอ่อสองกระถางแล้วกันกระถางบนกับ กระถางล่างนะครับโดยใช้วิธีนี้เพื่อให้มันมีแกลบให้มันมีรูเดนน้ำได้นะครับ เลเวลสองอ่ะ ก็เหมือนอย่างนี้แหละแต่ว่า ใส่อากาศเข้าไปนะครับใส่ระบบ ปั๊มลมเข้าไปนะครับเพื่อให้ อากาศ ที่มีออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะมันดันขึ้นมาจากทางรากนะครับเพื่อให้รากได้รับออกซิเจนเยอะขึ้นนะครับพอรากรับออกซิเจนเยอะขึ้นการเจริญเติบโตก็จะเร็วขึ้นนะครับ และหรือทำให้น้ำมันระเหยได้เร็วขึ้นด้วยครับเพราะว่าเราเพิ่มพื้นผิว สัมผัสให้มันนะครับตอนนี้ผม run แค่เลเวลหนึ่งและเลเวลสามอะพี่ ใส่ระบบ timer เข้าไปครับแล้วก็ ลิงก์กันในแต่ละแต่ละแต่ละกระถางหรือไม่ลิงก์ก็ได้แต่ใส่ระบบ timer เพื่อให้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ timer ใส่เพื่ออะไร ก็เพื่อ ประหยัดไฟเนาะไม่งั้นเราก็ต้องบุงบุงทั้งวันใช่ไหมเปิดปิดด้วยมืออะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องบุงบุงบุงทั้งวันนะครับเราก็อาจจะจัดเป็นช่วงเวลาไปก็เช่นอาจจะเป็นเหมือนช่วงเวลารดน้ำต้นไม้อะไรอย่างนี้แหละ ก็ไปลิงก์ลิงก์กับอย่างอื่นต่อไป เลเวลหนึ่งก็คือใส่ไว้แค่ พอน้ำน้ำน้ำมันเริ่มหมดก็เอาน้ำเติมเข้าไปใหม่นะครับหรือเราจะใส่ปุ๋ยน้ำเราก็ใส่ทางนี้แหละ ก็เติมปุ๋ยลงไปก็เป็นในในสภาพของสารละลายนะครับ และระหว่างที่ทำเข้าไปในครัวก็จะเจอขวดเปล่าฮะ ผมมีฟอกกี้แล้วใช่ไหมอ่าผมมีขวดเปล่าที่เป็นหัวกดน้ำครับทีนี้ผมก็เอามาล้างทำความสะอาดครับเราก็จะได้หัวกดน้ำอีกอันหนึ่งเอาไว้เวลารดน้ำต้นไม้ <laughs> ฟอกกี้มันจะออกเป็นสเปรย์ใช่ไหมอันนี้ออกเป็นสายเลยเว้ยยิงเป็นปืนเลเซอร์เลยจูดไปอ่าเอาไว้เติมน้ำ เออเติมได้เร็วด้วยนะปูดออกมาอย่างเงี้ยก็ลองดูฮะ อุปกรณ์ใกล้มือทีแรกก็จะซื้อฟอกกี้ใหม่ไม่ซื้อละ เพราะว่าไอ้น้ำยาเช็ดกระจกก็ใช้ไม่หมดสักที ซื้อใหม่ก็ ยี่สิบบาท เก็บยี่สิบบาทไว้ดีกว่า ไปเดินดูอ้าวเจอไอ้ขวดนี้จะทิ้งแล้วพอดีเอามาใช้ก่อน เพื่อนๆลองดูนะ รอบๆตัวเราเนี่ยทำอะไรได้เยอะเลย แม้กระทั่งเอาขวดมาเจาะรูอ่ะ ก็ทำได้นะฮะ ก็ลองลองดูครับ สนุกสนุกกันไปอ่ะเดี๋ยวผมมาลองทำให้ดูนะว่า วิธีของผม ทำไมถึงทำงี้ เราหยิบขึ้นมาเราก็จะเห็นรากของมันครับ รากมันจะยาวมากเลย เต็มไปหมดเลย บางคนก็จะชะเอาดินออกมาก่อนนะครับ เพื่อให้รากกับต้นออกมาแบบแบบสวยๆเลยอะ่ะ แต่วิธีผมก็คือไม่จำเป็นนะ มันเกาะของมันดีอยู่แล้ว ถ้าไปดึงเดี๋ยวระบบรากมันก็ขาด มันต้องมีขาดมากครับ ถ้าคุณไปดึงนี่ขนาดเอา ขึ้นมามาวางมันก็ต้องมีชำรุดบ้างครับ ลักษณะผมก็คือผมย้ายมันไปทั้งบ้านเลย เอาไปวางครับ เตรียม เตรียมกระบะเอาไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็วาง แล้วก็ขุด เอาหินเอาเพอร์ไลท์ออกครับ เอาเพอร์ไลท์ออกไอ้ที่เห็นนี่คือเพอร์ไลท์นะ เอาเพอร์ไลท์ออก ความสูงของไอ้ตัวกระบะเพาะไอ้กระถางเพาะผมเนี่ยประมาณสามนิ้ว ก็ขุดลงไปเท่านั้นนะฮะ สามนิ้วเลยนะครับ ให้ กระถางใหม่เสมอ ให้ให้ไอ้กระถางพืชเนี่ยเสมอกับกระถางที่มันอยู่ หรือให้สูงกว่าหน่อยก็ได้ครับ ให้กระถางพืชสูงกว่าหน่อยก็ได้ เพราะเดี๋ยวสักพักดินก็ยุบลงไปนิดนึงนะครับ ที่ผมใส่ไปเลยเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกถ้ารากมันงอกจนล้อม จนล้อมไอ้ กระถางไว้หมดแล้ว ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปแกะมันออกนะ คล้ายๆกันครับ คล้ายๆกับ คุณย้ายบ้าน อืมพรุ่งนี้เนาะย้ายบ้านไปเชียงใหม่ เฮ้ยแม่งเราต้องย้ายบ้านแล้วว่ะ เราต้องไปเชียงใหม่แล้วลูก อ่าผมดูวิธีการย้ายสองวิธีนะ วิธีที่หนึ่งเอาเก็บของเว้ยอ้าวเมียลูกเก็บของเก็บเก็บเก็บ ไปเดินทางปุ้งไปเชียงใหม่ อ้าวเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่เว้ยบ้านหลังนี้เพอร์ไลท์เต็มเลย แต่ก็ทดสอบมาแล้วว่าอยู่ได้ เข้าไปอยู่เอ๊ แรกๆเข้าบ้านใหม่นอนหลับไหม เหงาเงาใช่ไหมแปลกๆเว้ย วิวแม่งไม่คุ้นว่ะ เฮ้ย พักสักแป๊บก่อนพืชมันจะซึกมันพืชมันจะสลบไปฮะ เพราะว่าอะไร แม่งใหม่หมดเลยอะบ้านก็ใหม่อากาศก็ใหม่ ทุกอย่างสิ่งแวดล้อมแม่งใหม่หมดชิบหายแล้ว กับอีกวิธีหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย เราจะไปเราจะต้องย้ายไปเชียงใหม่แล้วนะ เอ้าเก็บของพ่อมึงไม่ต้องเก็บเอ้าทำไมอะพ่อแล้วเราไปไง ผมก็ใช้วิธีในการยกบ้านขึ้นมาเลยครับบุ้มขึ้นมาเลยฮะเหมือนเหมือนพวกเหมือนพวกหนังเหมือนซูเปอร์แมนอะผมมีซูเปอร์แมนมาปุ๊บผมหยิบบ้านขึ้นมาเลยก็คือไอ้กระถางต้นไม้นี่แหละ หยิบแม่งเลยแล้วก็ไปวางที่เชียงใหม่ฮะแล้วก็เอาหินที่เชียงใหม่ถมนิดหน่อยฮะ คือคุณก็อยู่บ้านเหมือนเดิมฮะเพียงแต่ว่าสภาพแวดล้อมข้างนอกจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยแต่บ้านที่มึงอยู่ก็คงเป็นบ้านหลังเดิมฮะ <laughs> แต่ทีเนี้ยคุณก็ออกไปหากินด้วยรากไปเรื่อยๆเรื่อยๆในเชียงใหม่ครับ คุณชอบวิธีไหนมากกว่ากัน ผมชอบวิธีหลังนะ เพราะว่ามัน มันทำไมอะ ไม่ต้องเอาน้ำฉีดเพื่อดูรากหรอก แค่นี้ก็ได้แล้วมั้ง แล้วก็เอาหินกบๆไป มันก็จะมีกระถาง อยู่ข้างในกระถางเก่าซ้อนอยู่กระถางใหม่ ไม่ต้องซีเรียสฮะ มันอาจจะดูไม่สวยเหมือนที่ฝรั่งเขาทำหรือแบบ ก็ผมว่าผมชอบอย่างนี้มากกว่า เออ มันไม่ทำลายพืชดี กำลังจะบอกว่า มันก็ใช้ได้ มันก็ทำได้เหมือนกันแหละ ขอเพียงแต่ว่าคุณแยกพืชให้ออก เฮ้ย พืชนี้เอามาแช่น้ำ ต้นแม่งไม่โตขึ้นเลยว่ะ แล้วรากแม่งก็ไม่ ไม่ค่อยออกมาดูดน้ำเท่าไหร่ แสดงว่า มันอาจจะไม่เหมาะกับการ เลี้ยงแบบไฮโดรนะ ถูกไหม เหมือนเรามองเพื่อนคนหนึ่ง มันก็ยืนเตะๆอยู่ขอบน้ำอ่ะ แม่งก็ยืนเตะ เฮ้ย มึงไม่ลงไม่เล่นวะ ไม่ลงอ่ะ ไม่ชอบ เอาเหรอ เออ กูเล่นนะ เพื่อนบางคนเจอน้ำแม่งกระโดดใส่เลย ว่ายว่ายว่ายออกไปเป็นกิโล เฮ้ย งั้นแสดงว่ามึงว่ายน้ำเป็นดิ มึงชอบอยู่กับน้ำใช่ไหม คำตอบก็คือใช่ สังเกตไหม เออ นี่คือ นี่คือวิธี test ของผม เออ เราลอง test อย่างนี้ดู ถ้าเราปลูกอะไรเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test กับพืชแปลกๆด้วยวิธีนี้แหละฮะ มาให้คุณดู อ่า ผมมีอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวเฉลยก็คือ มีมะระอยู่ มีมะระจีนอยู่ ก็เป็นแนวๆเดียวกันนะ รากมันก็เดินไปในน้ำดำน้ำมาเลยฮะ <laughs> แต่เดี๋ยวจะลองไป test กับอย่างอื่นนะ เดี๋ยวก็มาสรุปผลกันนะครับ เพราะว่า ไอ้ประเภทคือพืชแต่ละอย่างอะ บางทีมันทนน้ำทนทนฝนได้ไม่เท่ากันหรอก คุณเชื่อไหมว่าผักบุ้งเนี่ย เอาไปแช่น้ำมันที่จะงอกทุกต้นนะ เหี่ยวก็มีนะ สังเกตไหม บางต้นงอกได้ก็งอกนะ มันอยู่ได้อะ บางต้นมันว่ายน้ำไม่เป็น มันไม่เอาอะ มันผักบุ้งเหมือนกันเลยอะ ก็มีนะ ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เคยเจออะ เออ อะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะซวยมากก็ได้นะ ไม่เจอ <laughs> คนอื่นเขาเจอ โอ้ กูเจอแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอ่ะ ทำไมผมปลูกผักแล้วแม่งไม่โชคดีเหมือนคนอื่นที่เขาทำคลิปกันวะ ใช่ไหม เขาเก่งมากกว่ามั้ง อืม เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูไปเรื่อยๆครับ ไอ้ที่ปลูกนี่ไม่ขึ้นก็มีนะ เออ ขึ้นแล้วหนูแทะไปก็มีอะ ประสบอุบัติเหตุระหว่างทางก็มีครับ ไอ้นี่ก็ต้นที่ขึ้นๆนะ วิธีดูแลก็ ก็ดูแลตามที่สามารถทำได้ครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกฮะ วันนี้เราจะได้คือ วิธีลงกระถางใหม่ นะครับ วิธี ดูรากพืชว่าพืชอย่างนี้มันเหมาะกับเอาไปลงน้ำไหม ถ้าบางต้นไม่เหมาะคุณจะปลูกในดินก็ได้ครับ แต่บาง บางต้นมันเหมาะกับน้ำงั้น คุณก็มาปลูกกับดินให้มันร่วนซุยหน่อยก็ได้ แล้วก็ดูแลน้ำมันดีๆหน่อย วิธีทำดินให้มันร่วนซุยก็เอา เอาทรายอ่ะผสมกับดิน รากมันก็จะเดินดีหน่อยนะครับ หรือไม่ก็ไอ้ดินในนั้นคุณเอาไส้เดือนหยอดเข้าไป เครื่องบดชีวภาพหยอดเข้าไป เดี๋ยวไส้เดือนมันทะลวงให้เองนะครับ เพียงแต่ว่าบ้านไส้เดือนต้องอยู่ได้หน่อย แต่ผมชอบทรายมากกว่า เออผสมผสมเข้าไปเพราะว่าอะไร เพราะผมรู้สึกสนุกกับการเอาทรายผสมดิน เอาทรายผสมดินเอาเศษพืชผสมไปนะครับคุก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 ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยมารันปุ๋ยเอาอีกทีหนึ่งนะครับเรามีวิธี ใส่ปุ๋ยแบบ ยุค สองพันยี่สิบ ด้วยนะ เออวิธีใส่ปุ๋ยแบบอาร์มาเกดดอนเดี๋ยว ค่อยๆไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะไม่จบเอานะครับก็โอเควันนี้สั้นๆทำให้ดูนะครับในช่วง part ที่สามสิบขึ้นไปเนี่ยผมก็จะมีงานพวกนี้มาทำให้ดูนะครับภาพที่ถ่ายมา มันจะมืดๆหน่อยก็คือเลิกงานมาตอนเย็นแล้วครับกลับบ้านมาโอ้ยมันก็มืดแล้วก็มาลงมือทำเท่าที่ทำได้เดี๋ยวมีอะไรสนุกๆติดตามกันไปเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับ